สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับนาโตราชาฟิชชิ่งเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมา test Daiwa CG80 นะครับ เราจะมา test ด้วยการใส่ spool แต่งนะครับ ตัวนี้เทียบกับ spool เดิมตัวนี้นะครับ ที่มากับรอกนะครับ ว่าตัวไหนจะทำระยะ ได้เท่าไหร่นะครับ ตัวไหนจะดีกว่ากันครับผมก็จะ test ด้วยเหยื่อชุดเดิมนะครับ ที่ใช้ test รอก IWB 1000 นะครับผมก็จะมี popper นะครับผม popper ตัวนี้แล้วก็ popper ตัวนี้นะครับ แล้วก็เหยื่อยางราชานะครับ แล้วก็กระดี่จิ๋ว 1.6 กรัมนะครับผม โอเคครับ มาดูกันเลยครับว่า เมื่อ เราใช้ spool เดิม กับ spool แต่งนะครับ ผลจะออกมาต่างกันยังไงครับผม มาชมกันเลยครับผม มาเราจะมาชั่งตัว spool กันนะครับผมเริ่มจาก spool ตัวเดิมนะครับ ว่าน้ำหนักจะเท่าไหร่นะครับ spool ตัวเดิมนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 17.25 กรัมนะครับผม มาทีนี้ spool แต่ง สีทองนะครับ อยู่ที่ น้ำหนัก 8.27 กรัมครับ ตอนนี้เรามีสีทองกับสีแดงนะครับ แต่เราจะ test ด้วยสีทองนะครับ สีแดงชั่งให้ดูกันครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่
8.5
สีแดงจะเป็น 8.5 กรัมนะครับ หนักกว่านิดนึงครับ
อาจจะ0.2กรัม
หนักพอสีมัน <laughs> มาชั่งเหยื่อนะครับ เหมือนเดิมครับ เหยื่อตัวนี้ popper นะครับ อยู่ที่ 5.15 กรัม เหยื่อ popper พลาสติก popper จิ๋ว อยู่ที่ 2.60 กรัมนะครับ แล้วก็เหยื่อยางราชา อยู่ที่ 3.35 กรัมครับ ต่อมากระดีจิ๋วอยู่ที่ 1.6 กรัมครับผม โอเค มาดูระยะกันเลยครับว่า ระหว่าง spool ทองกับ spool เดิม สองตัวนี้ใครจะทำระยะได้เท่าไหร่นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย กระดีนะครับ จิ๋ว 1.6 กรัมนะครับผมก็จะปรับหน่วง ขึ้นมาจาก กลางฝานะครับ2แก๊ก3แก๊กนะครับผม3กิ๊กนะ โอเคครับ มาดูกันเลย กระดีจิ๋ว 1.6 กรัมนะครับ spool แต่งครั้งที่1ครับ21.7 นะ 20.7 นะครับ กระดีจิ๋ว 1.6 กรัม spool แต่งครั้งที่2ครับ20.6 ครับ ดีจิ๋ว 1.6 กรัม spool แต่งครั้งที่3ครับ 20.3 ครับ ครับต่อไปเป็นเหยื่อ popper 2.6 กรัมนะครับ ผมจะปรับหน่วงนะครับเลยจากฝาครึ่งหนึ่ง ปรับขึ้นมานะครับ1แก๊กนะครับผมนี่ครับ แป๊บ แท็ก1แก๊กนะครับผม มาดูกันเลยครับว่าระยะจะได้เท่าไหร่ popper 2.6 กรัม spool แต่งครั้งที่1ครับ
4.9
ฮะ
4.9
24.9 ครับ popper 2.6 กรัม spool แต่งครั้งที่2ครับ
24.5
24.5 ครับ popper 2.6 กรัม spool แต่งครั้งที่3ครับ
5.1
25.1 ครับ ครับผมต่อไปเป็นกบยาง 3.35 กรัมนะครับผมจะปรับ หน่วงขึ้นมา2แก๊กนะครับจากเดิมประมาณนี้ปรับขึ้นมาอีกนิดนึงครับมันจะอยู่กึ่งกลางของฝาพอดีนะครับผม โอเคมาเริ่มกันเลยครับ ยาง 3.35 กรัมครั้งที่1ครับ สปูลแต่งครับ
8.3
28.3 ครับ กบย่าง 3.35 กรัมสปูลแต่งครั้งที่2ครับ
27.8
27.8 ครับ ยาง 3.35 กรัมสปูลแต่งครั้งที่3ครับ
27.4
27.4 ครับ
ตีตามโพด
ครับเหยื่อ popper 5.15 กรัมนะครับ ผมปรับหน่วงมาที่ ประมาณกลางๆนะครับ มันไม่มีเบอร์เนาะ เอาประมาณนี้แล้วกันดูเอานะครับผม คันก็คันชุดเดิมนะครับลืมบอก คันชุดเดิมที่เช็ดลอก WB 1000ไปนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มจาก popper 5.15 กรัมนะครับครั้งที่1ครับ โด่งคนวะ
4.8
34.8 ครับ แม็ก popper 5.15 กรัมครั้งที่2ครับ จานนะ
กู40
36.7 ครับ 5.15 กรัมสปูลแต่งนะครับครั้งที่3ครับ นี่ว่าสปูลแต่ง
7.9
37.9 ครับ ครับผมต่อมาผมจะ ตีกระดีนะครับ กระดีจิ๋ว 1.6 กรัมนะครับโดยใช้สปูลเดิมนะครับ โอเคปรับหน่วงเบาๆนะครับตัวนี้ เกือบจะฟรีเลยนะครับเพราะว่า อยากจะปล่อยให้มันได้มากที่สุดนะครับ โอเคมาดูกัน กระดี 1.6 กรัมนะครับ ปูนเดิมครับครั้งที่1ครับ
9 เมตร 60
9.6 ครับ 9.6 เมตร เดิม 1.6 กรัมครับครั้งที่2ครับ
โอนไก่อยู่ 10.3
10.3 เมตรครับ กู้นิดหน่อย ปูเดิม 1.6 กรัมครั้งที่3ครับ
8.8
8.8 เมตรครับ ต่อไปเป็น popper 2.6 กรัมนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมปรับหน่วงมาอยู่ประมาณกลางๆนะครับ ของฝานะครับ ต่ำกว่าฝานิดนึงนะครับผมมาเริ่มกันเลยครับ เหยื่อ 2.6 กรัมนะครับสปูลเดิมครั้งที่1ครับ
6.8
16.8 ครับ เหยื่อ 2.6 กรัมสปูลเดิมครั้งที่2ครับ
6.3
ฮะ
16.3
16.3 ครับ popper 2.6 กรัมสปูลเดิมครั้งที่3ครับ
4
17.4 ครับ ครับผมต่อไปเป็นเหยื่อ ยาง 3.35 กรัมนะครับ สปูลเดิมนะครับผมจะปรับหน่วง ลงมาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ มาดูกันระยะกันเลยครับ เหยื่อยาง 3.35 กรัมสปูลเดิมครั้งที่1ครับ
20.7
20.7 ครับ เหยื่อยาง 3.35 กรัมสปูลเดิมครั้งที่2ครับ
22.8
22.8 ครับ เหยื่อยาง 3.35 กรัม spool เดิมครั้งที่ 3 ครับ
23
23 เมตรครับ ต่อไปเป็นเหยื่อ 5.15 กรัมนะครับ popper นะครับ ผมก็จะลดหน่วงลงมาอีกนิดนึงนะครับ โอเคมาดูระยะกันเลยครับ popper 5.15 กรัม spool เดิมครั้งที่ 1 ครับ เห็นไหม
33.8
33.8 ครับ เหยื่อ popper 5.15 กรัม spool เดิมครั้งที่ 2 ครับ
33.6
33.6 ครับ popper 5.15 กรัม spool เดิมครั้งที่ 3 ครับ โอ้
32.7
32.7 ครับ มาสรุปก็จบไปแล้วนะครับกับการ test ทั้ง spool แต่งนะครับแล้วก็ spool เดิมนะครับกับเหยื่อทั้ง 4 ตัวนี้นะครับสรุปเหยื่อตัวนี้นะครับได้ประมาณ spool แต่งนะครับได้ประมาณ 30 38นะครับ37 38 เมตรนะครับสำหรับ spool แต่งส่วน spool เดิมก็อยู่ที่ 33 นิดๆนะครับผมก็ต่างกันประมาณ 5 เมตรนะครับถ้าเราใช้น้ำหนักเหยื่อมากขึ้น spool แต่งกับ spool เดิมก็จะความต่างก็จะยิ่งลดลงนะครับก็มาต่างกันอยู่ตรงนี้ครับเหยื่อเบาๆอย่างนี้นะครับเหยื่อเบาๆอย่างนี้1กรัม 1.6 2.6 กรัมนะครับสำหรับเหยื่อ 1.6 นี่ตีไม่ออกเลยนะครับสำหรับ spool เดิมนี่ตีไม่ได้นะครับก็ถือว่ามันพุ่งลงดินนะครับแต่ก็ได้ระยะประมาณ 9 เมตรนะครับ spool แต่งก็จะได้ประมาณ 20 เมตรนะครับ นี่สำหรับเหยื่อแค่ 1 กรัมนะครับ 1.6 กรัมนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับสำหรับ spool เดิมและ spool แต่งก็ต่างกันประมาณ 4 เมตรนะครับ 4-5 เมตรเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็ต่างกันประมาณ 4-5 เมตรนะครับก็มีความต่างนะครับ สำหรับ feel การตีนะครับผมก็ยกให้ spool แต่งตีง่ายกว่าเยอะเลยนะครับเหยื่อทั้ง 4 ตัวนี้ตีแล้วเหยื่อ พุ่งออกไปทำระยะได้ดีนะครับตีง่ายครับผมเราก็อาจจะได้เพิ่มหน่วงนิดนึงนะครับปรับตามความเบาของ spool นะครับสำหรับส่วนตัวผมนะครับ ก็ รอกตัวนี้นะครับ CG80 นะครับ Daiwa นะครับถ้าเทียบกับ Black Max spool แต่งนะครับ ผม ให้ราคาตัวนี้ดีกว่านะครับรู้สึกว่า feel การตีแล้วก็หน่วงนะครับการทำงานของหน่วงจะง่ายขึ้นง่ายกว่านะครับ feel การตีจะเข้ามือกว่านะครับตัวนี้ตีง่ายกว่าแล้วก็การปรับหน่วงปรับอะไรก็ได้ผลเหมือนกันนะครับก็วันนี้ก็จบไปแล้วกับการ test รอก Daiwa CG80 นะครับหรือ CC80 ก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับใช้ spool นี้ได้เหมือนกันก็ถ้าอยากซื้อ spool นี้นะครับก็ผมจะฝากลิงก์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับสำหรับ spool ตัวนี้ ค่าตัวอยู่ที่ 900 บาทนะครับผมตอนนี้มีสีแดงกับสีทองนะครับตามกันได้ครับอันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ